สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูจุดแตกต่างนะคะ หรือว่าจุดสังเกตของว่านพญาจงอางและบอนดำสตูลนั่นเองนะคะ ว่านพญาจงอางและบอนดำสตูลนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มของอโลคาเซียค่ะ หรือว่าเป็นพืชในตระกูลบอนนั่นเองนะคะ สำหรับจุดสังเกตแรกนะคะ ที่จะทำให้เราแยกระหว่างว่านพญาจงอางนะคะ กับบอนดำสตูลได้นั่นก็คือ ลักษณะรูปทรงและสีของใบค่ะ เรามาดูที่ว่านพญาจงอางก่อนเลยนะคะ ใบของว่านพญาจงอางนะคะ จะมีสีเขียวอ่อน เรียวยาว หูใบจะยาวค่ะ เส้นใบบางและเรียงตัวห่างกันค่ะ หลังใบจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ สำหรับบอนดำสตูลนะคะ ใบของเขาจะมีสีเขียวเข้ม อ้วนกลม ปลายใบแหลม หูใบสั้น ใบอ่อนของบอนดำสตูลนะคะ เส้นกระดูกใบจะมีสีชมพูอ่อนค่ะ เมื่อใบเริ่มแก่ขึ้นจะมีสีขาวที่ชัดเจนนะคะ แต่ในบางต้นนะคะ ก็จะมีสีชมพูที่ชัดเจนตั้งแต่ใบอ่อนจนถึงใบแก่เลยล่ะค่ะ ถ้าเป็นใบที่มีกระดูกชมพูแบบนี้นะคะ จะมีราคาสูงค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆนะคะ จะซื้อบอนดำสตูลนะคะ กระดูกสีชมพู ควรจะดูที่ใบแก่นะคะ ถึงจะได้บอนดำสตูลกระดูกชมพูแท้ค่ะ และหลังใบของเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ และจุดต่อไปนะคะ ที่จะเป็นจุดสังเกตก็คือไซนัสค่ะ จุดที่เป็นไซนัสนะคะ ของว่านพญาจงอางเนี่ย จะเว้าลงลึกกว่าบอนดำสตูลนะคะ และจุดสังเกตสุดท้ายนะคะ ก็คือก้านใบค่ะ ก้านใบของว่านพญาจงอางนะคะ ที่ฝนเคยเห็นมานะคะ ก็จะมีด้วยกันสองสีค่ะ บางต้นก็จะมีสีเขียว บางต้นก็จะมีสีชมพูนะ ลายก้านใบจะเข้มชัดเจน จะมีลายคล้ายๆกับเกล็ดของงูค่ะ ส่วนบอนดำสตูลนะคะ ก้านใบของเขาจะมีสีชมพูอ่อน ลายก้านใบนะคะ จะจางๆค่ะ นี่นะคะก็เป็นจุดสังเกตระหว่างว่านพญาจงอางกับบอนดำสตูลนะคะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ของว่านพญาจงอางและบอนดำสตูลนะคะ ก็สามารถทำได้ สาม วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการแยกหน่อหรือว่าต้นอ่อนนะคะ ที่เกิดข้างๆต้นแม่เขานั่นเองค่ะ และวิธีที่สองนะคะก็คือนำไข่ของเขานะคะ ออกมาเพาะข้างนอกค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายคือการปลูกด้วยเหง้านะคะ สำหรับการดูแลพืชทั้งสองชนิดนี้นะคะ เขาเป็นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ ชอบแดดรำไรแล้วก็ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ดินที่เราจะใช้ปลูกควรจะเป็นดินหมักใบก้ามปูผสมกับมะพร้าวสับนะคะ เพื่อที่จะให้วัสดุปลูกของเขาโปร่งและระบายน้ำได้ดีค่ะ และเรานะคะก็ควรจะใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ สูตร สิบสาม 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 ทุก สอง หรือ สาม เดือนให้กับเขานะคะ เพื่อเพิ่มสารอาหารค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะ ฝนจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับต้นไม้ชนิดไหนอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ